สวัสดีค่ะ พบกับช่องครอบครัวตัวกลม channel อีกแล้วนะคะ มาพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินตำบักหุ่งคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็สิมีกุ้งนำจ้า แล้วก็สิมีหนังไก่ทอดจ้า แล้วก็มีผักนิดหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง มาจ้า เฮามากินตำบักหุ่ง เบิ่งขนมเส้นข่อยพี่น้อง อื้อหือ ข่อยนี่แบบติดตำบักหุ่งแฮงพี่น้อง แต่ว่าถ้ามีตำบักหุ่งก็ต้องมีอันขนมเส้นนำพี่น้อง ตำแบบตำซั่วเนาะ แซ่บๆพี่น้อง อื้อหือ น้ำลายแตก <laughs> อื้อหือ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง อื้อหือ ผัก หนังไก่ทอดพี่น้อง กรอบๆ ขนมเส้นหลายๆ อื้อหือ ของมักข่อย กุ้งพี่น้อง เผ็ดอยู่เด้พี่น้องมื้อนี้ ตำบักหุ่ง หวาย เผ็ดปาก ปากโปพุ้นแหละพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ แซ่บคัก อื้อหือ นะ แซ่บคัก หนังไก่ทอด กรอบๆ คันถืกน้ำตำบักหุ่งมันก็เซากรอบพี่น้อง หนังไก่ทอด อื้อหือ อย่าลืมนะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องครอบครัวตัวกลม channel ด้วยจ้า มื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย